ถึงห่างไกลกันเพียงไหน แต่ใจ รักเรามั่นคง
โอ้เจ้าฟ้าผู้ทรงธรรม ทรงดำเนินรอยตามพระบิดา จึงประทานโครงการมากมายเพราะพระทัยมีแต่ปวงประชา พระจริยาวัดงามตา และเรียบง่าย โอ้เจ้าฟ้าผู้เป็นเอก เอกภาษา วรรณกรรมดนตรีไทย เอกอัครราชปฐมภพ มรดกวัฒนธรรมไทย แก้วมณีสีม่วงในใจประสบนิกร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีของประชาสุขใจที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าพระบารมี โอ้เจ้าฟ้ามาจากกรี แผ่นดินนี้งดงามเพราะพระองค์ จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงที่ได้ทรงโอบไว้ตลอดมา ทรงห่วงใยเรื่องอาหาร จึงประทานแนวทางหลายวิธี ให้บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองปลอดเคมีบ้านนี้ดีมีผลคนรักกัน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีของประชาสุขใจที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าพระบารมี โอ้เจ้าฟ้ามาจากกรี แผ่นดินนี้งดงามเพราะพระองค์ จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงที่ได้ทรงโอบไว้ตลอดมา จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงขอพระองค์ทรงพระเจริญ จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงที่ได้ทรงโอบไว้ตลอดมา จะอุทิศชีวิตพร้อมในอุ่นอ้อมอกมั่นคงขอพระองค์ทรงพระเจริญ
อ้าวขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะครับและนี่คือความงดงามจากใจของพวกเรานะครับชาวจุฬาทุกๆคนที่น้อมถวายแด่องค์พระมิ่งขวัญชาวจุฬาครับ
ค่ะแล้วเราก็ร่วมกันนะคะเข้าสู่พิธีการถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพตอนนี้นะคะก็ถึงพิธีการสำคัญแล้วนะคะขอเรียนเชิญศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ภิรมย์กมลรัตนกุลนะคะนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมคณะผู้บริหารด้วยค่ะ
รวมถึงนะครับนายอรรถพลฤกษ์พิบูลนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับพร้อมกับคณะกรรมการและนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนายกสมาคมนิสิตเก่ารัฐศาสตร์ประธานคณะกรรมการดำเนินงานคืนเหย้าชาวจุฬา 2567 พร้อมคณะกรรมการดำเนินงานครับณวันเวลาแห่งการรวมใจของเหล่าพสกจุฬาทุกหมู่เหล่า ขอเรียนเชิญนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนายกสมาคมนิสิตเก่ารัฐศาสตร์ประธานคณะกรรมการดำเนินงานคืนเหย้าชาวจุฬา 2567 ประกอบพิธีถวายพระพรและกล่าวถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพขอเรียนเชิญครับ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้านายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ประธานคณะกรรมการดำเนินงานคืนเหย้าชาวจุฬา 2567 พร้อมด้วยนายกสภามหาวิทยาลัย อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ และ คณะนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่มาพร้อมกันณที่นี้ ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงทุ่มเทอุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ สนองพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงแบ่งเบาพระราชภารกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เป็นคุณูปการแก่ประเทศชาติและอาณาประชาราษฎร์อย่างใหญ่หลวง แม้จะต้องเหน็ดเหนื่อยพระวรกายหรือทรงมีพระอาการประชวร อย่างไรก็มิได้เป็นอุปสรรคขัดขวางต่อน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ฝ่าละอองพระบาท จะเวียนมาบรรจบครบในวันที่ 2 เมษายน 2567 ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจึงขอพระราชทานพระราชวโรกาสถวายพระพรชัยมงคล ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยกับทั้งอำนาจเทพยดาผู้ทรงมหิทธานุภาพทั้งหลายในสากล มีพระสยามเทวาธิราชเป็นอาทิ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองพระบาท ให้ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล ทรงผ่องพ้นจากสัพพโรคาพาธ สัพพอุปัทวะอันตรายประหลาด ไม่มาไกลใกล้เบื้องพระบาทยุคน มีพระราชประสงค์จำนงสิ่งใด จงสำริดทุกประการ เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และประสบนิกรประชาชาติไทยตลอดกาลนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ทรงพระเจริญ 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 อึบ
ครับและขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านยังอยู่บนเวทีอยู่นะครับ ครับทุกท่านขอเรียนเชิญอยู่บนเวทีต่อเลยนะครับเพื่อทำการถ่ายรูปพร้อมๆกันครับ
เชิญขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวจำลองเลยนะคะ
จุฬาทุกแห่ง มาร่วมแรงรวมรักและสามัคคี อาวุโสเทิดไว้น้ำใจระเบียบเรานี้ พร้อมประเพณีโสเภณีและวัฒนา สีชมพูชาติช่วยผู้แดนไทย แสนยิ่งใหญ่และเกรียงไกรในวิทยา น้องพี่ล้วนยิ้มแย้ม รักแจ่มหฤทันษา ยึดมั่นอุดมการณ์มาเพื่อของประชาชาติไทยทั้งมวลทั่วราชอาณาจักรนี้เราเป็นหลักอยู่แต่ละส่วน ชาวจุฬาจึงควรรู้ค่าแห่งเกียรติภูมิจุฬา พร้อมกันอภิรักษ์พิทักษ์ให้อยู่คู่ฟ้า วุฒิศักดิ์จุฬาวัฒนาอยู่นิจนิรันดร์ สีชมพูชาติช่วยผู้แดนไทย แสนยิ่งใหญ่และเกรียงไกรในวิทยา น้องพี่ล้วนยิ้มแย้ม รักแจ่มหฤทันษา ยึดมั่นอุดมการณ์มาเพื่อของประชาชาติไทยทั้งมวลทั่วราชอาณาจักรนี้เราเป็นหลักอยู่แต่ละส่วน ชาวจุฬาจึงควรรู้ค่าแห่งเกียรติภูมิจุฬา พร้อมกันอภิรักษ์พิทักษ์ให้อยู่คู่ฟ้า วุฒิศักดิ์จุฬาวัฒนาอยู่นิจนิรันดร์
ขอเรียนเชิญนะครับคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญนะครับประธานคณะกรรมการดำเนินงานคืนสู่เหย้าจุฬา 2567 ได้อัญเชิญพระเกี้ยวจำลองขึ้นสู่แท่นพิธีการครับ
และในช่วงเวลานี้นะคะ อย่าลืมนะคะเปลี่ยนสติกเกอร์สีม่วงนะคะเป็นสีชมพูติดอยู่ที่ไฟฉายนะคะเพื่อร่วมกันส่งแสงสีชมพู
และเดี๋ยวเราจะโบกไปพร้อมๆกันนะครับตอนช่วงเพลงมหาจุฬาลงกรณ์ครับ และในโอกาสนี้นะครับผมขอเชิญทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานคืนสู่เหย้า ชาวจุฬา 2567 107 ปีจุฬาพระคุณแนบไว้นิรันดร ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวต้อนรับ
ท่านนายกสมาคมนิสิตเก่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านนายกสภา มหาวิทยาลัย ท่านประธานคณะกรรมการดำเนินงานคืนเหย้า ชาวจุฬา 2567 และเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกท่านครับ ในนามของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณาจารย์นิสิตและบุคลากรทุกภาคส่วน รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสได้ต้อนรับนิสิตเก่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกท่าน กลับสู่บ้าน ที่อบอุ่นของพวกเรา ชาวจุฬา ในงานคืนเหย้าชาวจุฬา 2567 107 ปี จุฬา พระคุณ แนบไว้นิรันดรในค่ำคืนนี้ นับเป็นนิมิตหมายอันดี ที่พวกเราจะได้มาร่วมกันรำลึก ถึงความหลังยังถิ่นเก่าอันเป็นที่รักของเรา
ประจำปี 2567 เนื่องในโอกาสวาระครบรอบ 107 ปี แห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย งานคืนเหย้าชาวจุฬาปีนี้ นับเป็นโอกาสพิเศษ ที่ นิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทุกรุ่นได้กลับมาร่วมรำลึกถึงความหลัง ครั้งที่เราทุกคนได้ใช้ชีวิตในวัยเรียน ณรั้วจามจุรีแห่งนี้ กว่า 107 ปีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ทำหน้าที่ในการเป็นสถาบันการศึกษาหลัก ของประเทศ มีบทบาทสำคัญ ในการสร้างบัณฑิต ที่มีคุณภาพสู่สังคมไทย และยังมีส่วนในการสร้างสรรค์คุณาประโยชน์ให้แก่สังคมในหลากหลายมิติ ในวันนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญยิ่ง ที่นิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกคนจะได้กลับมาร่วมกันแสดงพลังแห่งความรักความสามัคคี ในการเฉลิมฉลองวันครบรอบสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่มีพระคุณยิ่งของพวกเราทุกคน ภายใต้ชื่อ 107 ปีจุฬาพระคุณแนบไว้นิรันดร ซึ่งกิจกรรมในงานประกอบไปด้วยการแสดงของศิลปินดาราทั้งนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบัน ตลอดจนวงดนตรี CU Band โดยความพิเศษของปีนี้จะมีการเชื่อมประสานระหว่างพี่เก่าและน้องใหม่ชาวจุฬาที่เต็มไปด้วยสีสันและความทันสมัย การจัดงานคืนเหย้าชาวจุฬา 2567 107 ปีจุฬาพระคุณแนบไว้นิรันดร ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากคณะกรรมการดำเนินงานทุกฝ่าย รวมตลอดจนถึงคณะผู้บริหารของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่นำโดยท่านอธิการบดี ที่ได้กรุณาช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในทุกด้าน รวมถึงนิสิตเก่าทุกคณะจากทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมกันจัดงานและสนับสนุนการจัดงานให้สำเร็จลุล่วง ซึ่งผมและคณะกรรมการดำเนินงานขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่ๆน้องๆชาวจุฬาที่ได้กลับมาสู่บ้านเกิดเมืองนอนที่อบอุ่นของพวกเรา กันอย่างล้นหลาม มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผมและก็คณะกรรมการดำเนินงานขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ประธานในพิธีได้กรุณาเปิดงานคืนเหย้าชาวจุฬา 2567 107 ปีจุฬาพระคุณแนบไว้นิรันดรขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านนายกสภามหาวิทยาลัย ท่านอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านประธานคณะกรรมการจัดงานคืนเหย้าชาวจุฬา 2567 และเพื่อนพี่น้องชาวจุฬาทุกท่านครับ งานคืนเหย้าชาวจุฬาเป็นวาระของสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ที่จัดขึ้นเพื่อให้นิสิตเก่าได้กลับมาเยี่ยมเยียนสถาบันอันเปรียบเสมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของพวกเรา บ้านที่มีพระคุณต่อเราอย่างใหญ่หลวง ในการประสิทธิ์ประสาทวิชาการ บ่มเพาะความเป็นคนดี และมีความรับผิดชอบต่อประเทศชาติ ได้กลับมาคารวะคณาจารย์รวมทั้งพบปะเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้อง คณะกรรมการอำนวยการสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ มุ่งมั่นให้สมาคมเป็นศูนย์กลางในการระดมพลังและศักยภาพ จากนิสิตเก่าทุกรุ่นทุกคณะทุกภูมิภาค ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อสนับสนุนภารกิจของมหาวิทยาลัย และช่วยเหลือดูแลน้องๆนิสิตปัจจุบัน เมื่อทุกท่านได้กลับมาเยี่ยมเยียนบ้านที่เคยมอบความรักความอบอุ่น และความผูกพันให้แก่พวกเราแล้ว ผมในฐานะนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ขอเชิญชวนชาวจุฬาทุกคน ร่วมกันตามรอยพระบาทสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีของนิสิตเก่า ในการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ให้มีความเจริญก้าวหน้า ทุกท่านอาจจะมีส่วนร่วมได้หลายทางไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์ หรือทุนอาหารกลางวันซึ่งเป็นทุนที่สมาคมจัดให้แก่นิสิตระดับปริญญาตรีที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ การบริจาคเงินสมทบโครงการและกิจการอื่นๆของสมาคมและมหาวิทยาลัย รวมทั้งการให้ข้อเสนอแนะแก่สมาคมและมหาวิทยาลัย ผ่านการประชุมนิสิตเก่าในกรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาค ที่สมาคมร่วมกับมหาวิทยาลัยจัดขึ้นเป็นระยะระยะเป็นต้น สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญและคณะกรรมการดำเนินงานที่ได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้น และขอให้เพื่อนพี่น้องทุกท่าน มีความสุขสนุกกับการพบปะสังสรรค์และความบันเทิงที่คณะกรรมการดำเนินงานจัดงานเตรียมไว้ และได้จดจำช่วงเวลาดีๆนี้ไว้ เพื่อรอโอกาสพบกันใหม่อีกครั้งในปีหน้า ขอเปิดงานคืนเหย้าชาวจุฬา 2567 อย่างเป็นทางการขอบคุณครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอรรถพลฤกษ์วิบูลย์ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะและในช่วงเวลานี้นะคะเราทุกคนก็จะร่วมเปิดงานกันในครั้งนี้แล้วอย่าลืมนะคะโทรศัพท์นะคะเตรียมให้พร้อมเปิดแสงสีชมพูไปพร้อมกันนะคะในระหว่างนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านประธานคณะกรรมการดำเนินงานคืนเหย้าชาวจุฬา 2567 ได้ร่วมกันประกอบพิธีเปิดงานโดยการประสานมือประสานใจนะคะสัมผัสพระเกี้ยวจำลองไปพร้อมกันและตราสัญลักษณ์พระเกี้ยวจะลอยเด่นขึ้นบนท้องฟ้าเป็นสัญลักษณ์รวมใจของงานในครั้งนี้ค่ะ
และก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ในช่วงของงานเรามีคณะศิษย์เก่าชาวจุฬาที่เป็น leader เก่านะครับอยู่ด้านหน้านี้นะครับเป็นอดีตทั้งนั้นเลยแล้วร่วมใจกันมาเยอะมากเพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือพี่ๆที่อยู่หน้าเวทีนะครับอยากจะให้เปิดออกไปด้านข้างนิดนึงเพื่อที่เพื่อนๆชาวจุฬาจะได้เห็นนะครับ จะได้เห็นนะครับความสามารถที่ทุกคนนะครับ อดีต leader ของเราตั้งใจมาทำงานและมาร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็เป็นภาพที่จะต้องเก็บเอาไว้ในความทรงจำที่ดีนะครับสาเหตุเพราะว่ามาทั้งชายทั้งหญิงครบหมดเลย
หาดูยากมากเลยเนอะพี่
นะครับเอาละครับเมื่อพร้อมกันแล้วขอเชิญสัมผัสพระเกี้ยวไปพร้อมๆกันครับ
<laughs> ค่ะ
น้ำใจน้องพี่สีชมพู ทุกคนไม่รู้ลืมบูชา พระคุณของแหล่งเรียนมา จุฬาลงกรณ์ ขอทูลขอเทิดพระนามไทย พระคุณแนบไว้นิรันดร ขอองค์พระเอื้ออาทร คุ้มครอง นิสิตพร้อมหน้า สัญญาประกอบ ความดีทุกอย่างต่างปอง พระยอพระเกียรติเกริกไกร ขอตราพระเกี้ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย ชัยชโย นิสิตพร้อมหน้า สัญญาประกอบ ความดีทุกอย่างต่างปอง พระยอพระเกียรติเกริกไกร ขอตราพระเกี้ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัยชโย
และตอนนี้นะครับเรียนเชิญนะครับพวกเราปรบมือดังๆให้กับ leader ทั้งหมดเลยนะครับ สุดยอดจริงๆความตั้งใจและเดี๋ยวบนเวทีถ่ายรูปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้างๆกับ พระเกี้ยวจำลองของเรานะครับ
พื้นแผ่นแดนดินถิ่นนี้ คือสีชมพูเด่นไกล สีรวมแหล่งทานน้ำใจ ไหลรินมารวมกัน แม้แผ่นดินยังคู่ฟ้า จุฬาทุกคนผูกพัน สายใย แห่งใจรักมั่น ใฝ่ฝันชั่วชีวันไม่เลือนร่มจามจุรี นี้คือร่มใจ พี่น้องและเพื่อน ฟัง ใจเตือน เปรียบเหมือนแหล่งความรักซื่อตรง ถึงห่างไกลกันเพียงไหน แต่ใจ รักเรามั่นคง
ครับและนี่คือการบันทึกภาพนะครับเสร็จเรียบร้อยขอบพระคุณทุกท่านครับ
ถึงห่างไกลกันเพียงไหน แต่ใจ รักเรามั่นคง